โครงการค่ายวัสดุศาสตร์พื้นที่เพชรบุรี ขณะนี้ได้ดำเนินการจัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสรุปผลสำเร็จของโครงการได้ดังนี้ ค่ายวัสดุศาสตร์มีนักเรียนชั้นประถมตอนปลาย และนักเรียนมัธยมตอนต้นทั้งสิ้น 55 คน ได้ดำเนินการลุล่วงตามที่เป้าหมายกำหนดไว้ การดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของโครงการ 1. ผู้เข้าร่วมโครงการ100%เข้าใจหลักการของเทอร์โมโครมิกและนำมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ได้ 2. ผู้เข้าร่วมโครงการ100%เข้าใจหลักการทำงานของเพียโซอิเล็กทริก 3. ผู้เข้าร่วมโครงการ100%ได้ฝึกการต่อวงจร แบบง่ายโดยใช้เทปทองแดง
Gets kick.
กลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนประถมตอนปลายและนักเรียนมัธยมตอนต้น จำนวน 45 คน ซึ่งจากการประชาสัมพันธ์ก่อนเริ่มโครงการทำให้มีนักเรียนสนใจมากขึ้น ทั้งนี้โครงการเลยได้มีนักเรียนทั้งหมด 55 คน โดยได้รับการสนับสนุนเงินจากกองกำลังรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นจำนวนเงิน 26,000 บาท และได้รับเงินสนับสนุนจากนายกเทศบาลตำบลนายางจำนวนเงิน 2,000 บาท รวมทั้งสิ้นเป็น 28,000 บาท โดยมีคณะทำงานที่ประกอบด้วยที่ปรึกษาโครงการ คณะวิทยากร และผู้ช่วยวิทยากรทั้งสิ้น 12 คน ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ ผู้เข้าร่วมโครงการมีมากถึง 55 คน ซึ่งบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำหลักการของเทอร์โมโครมิก เพียโซอิเล็กทริก และการต่อวงจรไฟฟ้าแบบง่ายมาสร้างสิ่งประดิษฐ์ หลังจัดกิจกรรมโดยใช้แบบสอบถามหรือคลิปวิดีโอสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมโครงการไม่ต่ำกว่า 5 คน
Gets kick.
สวัสดีครับผมเด็กชายเตเชวัฒธรรมครับ ได้ไปเข้าค่ายวันที่5 พฤศจิกาครับ ผมได้ไปต่อการ์ด LED กับการ์ดเทียโซนและก็แก้เปลี่ยนสีมาครับ ซึ่งกิจกรรมที่ผมชอบที่สุดก็คือแก้วเปลี่ยนสีครับ เพราะว่าสีสามารถเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิได้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์เพชรติก ผมได้ร่วมกิจกรรมค่ายวัสดุศาสตร์ ไปแล้วก็ไปค่ายวันที่ 5 พฤศจิกา มีกิจกรรมสามอย่าง กิจกรรมที่ผมชอบที่สุดคือแก้วเทอร์โมโครบิกเพราะ เอาไปให้คุณพ่อได้ครับ ก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆได้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพิมพ์ หนูได้ไปค่ายวัสดุศาสตร์มาเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน หนูได้ทดลองทำLED การ์ด ได้ทดลองเพ้นแก้วด้วยสีเทอร์โมโครมิก ได้เอากลับมาทำเป็นของขวัญให้เพื่อนๆที่โรงเรียน เพื่อนๆก็รู้สึกประทับใจ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชพงศ์พลเอกครับ ผมได้ไปค่ายวิทยาศาสตร์เมื่อวันที่ 5 ผมได้ความรู้วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่อง การต่อ LED การ์ด และผมรู้สึกดีที่ได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กลับมาใช้ครับ รู้สึกอยากไปอีกครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเมธวิทย์ลาภมาก ผมได้มีโอกาสไปเข้าค่ายวัสดุศาสตร์เมื่อวันที่ 5 และผมได้ความรู้เกี่ยวกับการต่อแผงวงจร และการต่อแผงวงจร LED การ์ด และผมก็ได้ความรู้นำมาสอนเพื่อนๆได้ในวันที่ต้องใช้
Gets kick.